สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาว Chalida Wannapoklang เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2534 ปัจจุบัน อายุ 29 ปี สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการวิจัยและสถิติทางวิทยาการปัญญา มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา และวิชาเอกภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งครูคศ1 เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1 โรงเรียนนางรอง อายุราชการ 6 ปี ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 16 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมหนังสือเล่มเล็ก 1 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 1 คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 1 คาบต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 19 คาบต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอื่น ๆ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง มีความซื่อสัตย์สุจริต เคารพสิทธิของผู้อื่น มีความอดทนอดกลั้น สำรวมกาย วาจา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการเสริมสร้างวินัย ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนา ยึดมั่นความถูกต้อง เป็นธรรม ปฏิบัติตามกฎหมาย และยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต งดเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด ครองตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปลูกฝังค่านิยมอันดีงามแก่นักเรียน เช่น ในเรื่องการให้ การบริจาคเลือด การบริจาคผม หรือการบริจาคหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนต่อห้องสมุดต่างๆ ข้าพเจ้ามีหลักการเป็นครูดังนี้ ครูต้องเป็นแสงสว่างให้แก่ศิษย์ เพื่อให้ศิษย์ได้เดินตามทางที่ถูกต้อง ทางที่เหมาะสม ครูต้องใส่ใจทั้งเรื่องการเรียนและเรื่องหัวใจของศิษย์ ต้องเมตตา ให้เกียรติ และเคารพในความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์การเป็นครูมืออาชีพ ยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ เพื่อพัฒนาวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและความเมตตาต่อศิษย์ เอาใจใส่ สร้างโอกาส ให้ความเสมอภาคแก่ผู้เรียนทุกคน และถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีจิตอาสามุ่งมั่น สร้างประโยชน์ต่อส่วนรวม ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ประเมินด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นไปตามความต้องการ ความเหมาะสม และความถนัดของผู้เรียน มีความสามารถในการเลือกใช้สื่อและนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สูงขึ้น 2. ผลการประเมินหรือการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ 3. ได้เป็นแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน
ประทับใจที่มีต่อครู Chalida Wannapoklang นะครับ ก็คืออันดับแรกเลย ก็คือเทคนิควิธีที่ครูใช้ในการสอนในห้องเรียนนะครับ จะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างทันสมัยก็คือจับจุดนะครับ แล้วก็ถามตอบนะครับทำให้นักเรียนนั้นมีส่วนร่วมในห้องเรียนครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับ ทำให้ผมเรียนภาษาไทยนะครับ โดยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นจุดเด่นสำหรับครู Chalida Wannapoklang นะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมทุกช่วงเวลากับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งกีฬาสี การเตะบอลประเพณีอะไรต่างๆนะครับ คุณครูก็จะมาร่วมด้วยทำให้เส้นคั่นระหว่างคุณครูและนักเรียนนั้นบางลงครับทำให้คุณครูเข้าถึงนักเรียนได้มากขึ้น และนักเรียนก็เข้าถึงคุณครูได้มากขึ้นนะครับ สำหรับความประทับ
สำหรับสิ่งที่ผมประทับใจใน การเรียนการสอน ของคุณครูชลิดานะครับ มันเป็นการที่คุณครูให้เขียนงานต่างๆเข้ามา แล้วก็ผมก็เขียนกลับไป แต่มันก็ไม่จบแค่นั้นครับ ก็คือคุณครูเขียนสะท้อนออกมาว่า เราเขียนดีนะ เราตรงนี้เราควรปรับปรุงนะ อย่างละเอียด ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นข้อดี ในการอย่างหนึ่งที่จะจุดประกายเด็กหลายๆคน มันเหมือนการเติมเต็มบางอย่าง ซึ่งถ้าสังเกตก็คือถ้าเราเรียนวิชาอื่นเนี่ย มันจะเป็นการส่งแล้วส่งเลย แต่อันนี้ครูสะท้อนผลกลับมา มันก็ทำให้เด็กนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเขียนแบบนี้ และลองเปลี่ยนที่จะเขียนแบบใหม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการสอน ที่ผมใช้เป็นแรงบันดาลใจ ในการเข้ามาเรียนในคณะครุศาสตร์ครั้งนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณครูให้ค่าของความเป็นคนกับลูกศิษย์สูงมาก ก็คือคุณครูเคารพ ในความคิดของทุกคน มีครั้งหนึ่ง ผม อาจจะมีความคิดที่มัน เกินวัยไป แต่คุณครูว่า เรารู้แหละว่าเราชอบ แต่ว่าบางอย่างมันก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งอันนี้คุณครูก็ทำให้เห็นว่าสังคมจริงๆเรามันกว้างกว่านี้นะ มันกว้างขึ้น โลกทัศน์ของเราที่มองต่อโลกมันก็กว้างขึ้นเช่นกัน แล้วก็ในบางมุมคุณครูก็ทำให้เรา มองเห็นสิ่งต่างๆได้ละเอียดขึ้นเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็น ข้อที่ผมประทับใจในตัวคุณครู
สำหรับสิ่งที่ประทับใจในความเป็นครูของครูมิ้นนะคะ ก็คือครูมิ้นนะคะเป็นคนที่ เคารพความแตกต่างของเด็กๆทุกคนนะคะทำให้การที่เราแสดงความคิดเห็นอะไรออกไปนะคะ เรารู้สึกว่าเรามีคนกำลัง support สนับสนุนและรับฟังความคิดเห็นเรานะคะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ดิฉันนะคะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตนเองไปเป็นครูนะคะ ก็อยากเป็นครูที่พร้อมที่จะ support ทางความคิดทางความรู้สึกของเด็กๆทำให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนค่ะ
ความเป็นครูของคุณครูชลิดานะคะ คือคุณครูเป็นคนที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของลูกศิษย์ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนนะคะ แต่รวมไปถึงเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กด้วยค่ะ ส่วนแรงบันดาลใจที่ได้จากคุณครูชลิดานะคะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยคุณครูชลิดานะคะทำให้ดิฉันอยากเป็นคุณครูที่เข้าใจเด็ก เป็นความสบายใจให้เด็กแล้วก็สามารถช่วยเติมเต็มในส่วนที่เด็กขาดได้ค่ะ
ผลการปฏิบัติงานด้านอื่นๆ 1. เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และชนะเลิศในการแข่งขันประกวดหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รองชนะเลิศในการแข่งขันประกวดหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และรองชนะเลิศการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 2. เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และในการแข่งขันประกวดหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติ ณ จังหวัดศรีสะเกษ การศึกษาค้นคว้าพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดังนี้ อบรมการทำแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการโรงเรียนมาตรฐานสากลสู่การประกันคุณภาพการศึกษา ณ โรงเรียนนางรอง อบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับการศึกษาโรงเรียนมาตรฐานสากล OBEC QA ณ โรงเรียนนางรอง อบรมการปฏิบัติการการสร้างข้อสอบเพื่อสนับสนุนการสร้างเส้นทางอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินวิทยฐานะทุกท่าน สวัสดีค่ะ